นะเมื่อวานนี้มหาสวินกับคณะนะไปรับโยมแม่มาอยู่วัด นะตอนนี้ป่วยไม่มีใครดูแล ก็ใครที่ว่างๆก็ช่วยกันดูแลแค่นั้น นี่ยังดีนะ เมื่อก่อนเนี่ยอาตมาพาโยมแม่มาอยู่วัดนะ ไม่มีใครเขาเคยทำกัน ซักผ้าขี้ตีผ้าเยี่ยวอยู่ตอนนั้นมีพระอยู่ 2-3 รูปนะจำได้ บางคนที่ไม่ชอบหน้าก็ ด่าว่าพระบ้าอะไรเอาแม่ไปเลี้ยงที่วัดอย่างเงี้ยนะ เราก็ทำหน้าที่ไปนะ แม่ป่วย ครั้งแรกเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือดนะ เนื้อตาย บริเวณขา จะต้องลอกเนื้อ บริเวณน่อง ออกทั้งหมด เหลือแต่กระดูกพูดง่ายๆนะต้องเพาะ เนื้อเคลื่อนมาใหม่อย่างนี้นะ ใช้เวลาอยู่นานหลายเดือน เครียดมากตอนนั้นนะแม่ อยู่ที่บ้าน นะไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลนะน้องก็ทำงานอยู่กรุงเทพ ไม่มีใครดูแล ไปนอนอยู่วัดข้างๆโรงพยาบาลแถวนั้นนะ วัดก็วัดเล็กๆนะร้อนก็ร้อน ทำยังไงนั่งสมาธิอย่างเดียวโชคดีว่าได้ฝึกภาวนามาก่อน นั่งสมาธิส่งส่วนบุญให้แม่ ตอนเช้าบิณฑบาตนะ เก็บอาหารบิณฑบาตได้ก็ไป เยี่ยมแม่อย่างเงี้ยนะนั่งเฝ้าอยู่ทั้งวัน นะจนทั้ง รู้สึกว่า หมอที่นั่นบอกว่าจะตัดขาก็เลยทำยังไงดีนะพาไปอยู่ที่พิษณุโลก พาไปอยู่ที่วัดวังหินเนี่ยนะ โรงพยาบาลรัฐจะตัดขาอย่างเดียวส่งโรงพยาบาลเอกชนนะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ค่าใช้จ่ายก็สูง นะโทรบอกน้องว่าหาตังค์ไหวไหม หลวงพี่ก็ไม่มีตังค์นะ น้องก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาเป็นหลายแสนนะ รักษาอยู่เป็นเดือน ออกมาจากโรงพยาบาลเพราะว่าหมดแล้วตังค์ที่จะรักษานะมาดูแลเองอะไรเอง อยู่อย่างเงี้ยครึ่งปีนะ พยายามรักษาใจแม่เป็นกุศล นะนอนเฝ้าแม่อยู่หน้าห้องนะห้องนี่แหละห้องสวดมนต์นี่แหละนะเมื่อก่อนไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้นะเมื่อก่อนเป็นเพิงหมาแหงน แม่ก็นอนอยู่ห้องข้างหลังเนี่ยนะ ที่เป็นห้องน้ำตอนนี้นะ เราก็นอนเฝ้าแม่อยู่หน้าห้องนะแม่เรียกเมื่อไหร่ก็ลุกไป ซักผ้าขี้ตีผ้าเยี่ยวให้เปลี่ยนผ้าให้เช็ดตัวให้อะไรเงี้ย ครึ่งปีที่ทำอยู่ นะก็ปรากฏว่าแม่ลุกขึ้นมาเดินได้นั่งได้ก็ ขอแม่บวชชีเนาะแม่บวชชีสัก ตามภาษาคนแก่ห่วงบ้านนะไม่มีใครมาอยากมาอยู่วัดหรอก นะ แม่ก็บอกว่าจะบวชชีสัก3 เดือนบวชไปบวชมาบวชหลายปีทีนี้ พอกลับไปบ้านเลิกห่วงบ้านแล้วนะติดวัดแทน นะโชคดีว่าญาติโยม ช่วยกันดูแล ยิ่งกว่าลูกซะอีกนะลูกแทบไม่ค่อยได้เดินมาดูด้วยซ้ำไป จนกระทั่งท้ายๆก็น้องสาวพากลับไปอยู่บ้าน นะไม่นานก็เสียชีวิตอย่างนี้นะ ไอ้ที่พูดอย่างนี้คือมีความกตัญญูกตเวทีนะเป็นเครื่องหมายของคนดี ไม่ได้บอกว่าตัวเองดีหรอกแต่ว่า มันเป็นหน้าที่ อันพึงกระทำ นะเมื่อก่อนเคยคิดเหมือนกันสึกดีกว่ามั้งไม่มีใครดูแลแม่เลย แต่เห็นมาหลายรายแล้วสึกไปทีไรก็ไปดูแลเมียทุกทีไม่เห็นดูแลแม่ทุกคน นั่นแหละถ้าเราไม่สึกแล้วแม่มาเลี้ยงดูอยู่ที่วัดจะดูแลได้ไหมอ่ะ มันก็ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ นะผู้เจ้าก็ไม่ได้ห้ามนะ ทำให้เหมาะสมแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ นะมองเป็นเรื่องปกตินะ ญาติโยมก็มาอยู่วัดกันอยู่แล้วเนี่ยเมื่อก่อนนี่ไป รับคนป่วยในหมู่บ้านเนี่ยมาอยู่วัดด้วยซ้ำไป นะเพราะว่าลูกไม่ดูแลอย่างเงี้ยนะ แต่พอมาอยู่ก็โอ้ปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยคือคนป่วยเองก็ไม่น่ารัก ที่อยากให้ดูแลพูดง่ายๆนะถ้าเป็นคนป่วยที่น่ารักดูแลง่ายก็ยังชั่วหน่อย นะปรากฏว่าพอทำแล้วไม่ work เมื่อก่อนนี่คิดไปว่าจะทำเป็นสถาน ที่รับผู้สูงอายุที่ลูกหลานไม่มีเวลาดูแลเอามาอยู่วัดกันอะไรอย่างเงี้ย มันสวดมนต์นั่งสมาธิ นะพอทำจริงเข้าไม่มีคนที่จะช่วยนะ ไม่มีบุคลากรที่จะช่วยดูแลก็เลยต้องเพลาๆไป ต้องเบรกตัวเองนะ เพราะฉะนั้นก็ นะช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดูแลกันไปแค่นั้นเอง พวกเรามาอยู่ด้วยกันมาตั้งนานเนี่ยบางคนก็แก่อยู่จนแก่แล้ว ยังคิดอยู่ว่าพออายุมากกว่านี้ใครจะดูแลนะ แต่ส่วนมากก็ไม่ได้มาอาศัยวัดนะมาให้วัดอาศัยนะ มาให้วัดได้อาศัย คือมาก็เป็นประโยชน์ต่อวัดมาอยู่ก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อวัด ทำโน่นทำนี่สารพัดนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นะไม่มีปัญหาหรอกนะแต่ถ้ามาอาศัยวัดเนี่ย ใครเขาก็รังเกียจนะทำอะไรก็ไม่ทำช่วยอะไรก็ไม่ช่วยอย่างเงี้ยอยู่เกะกะขวางวัดไปเฉยๆนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็มีประโยชน์อะไร นะมันถ้าเรา วางใจได้ถูก มาอยู่วัดให้เหมือนมีความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านตัวเองอะ อะไรที่มันจะเสียหายก็ดูแลช่วยกัน รักษาความสะอาดช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูช่วยกันไม่มีปัญหาอะไร นะอยู่ยังไงก็อยู่ได้นะในขณะเดียวกันก็ได้มีโอกาสภาวนาไปด้วย อยู่วัดก็ดีไม่ต้องมีเรื่องต้องห่วงมากเหมือนอยู่บ้าน ห่วงทรัพย์สินสมบัติห่วงลูกห่วงหลานนะอยู่วัด อะไรก็เป็นของวัดทั้งนั้นไม่ใช่ของเราสักอย่างเงี้ยนะมันเบากันเยอะนะ ถ้าเราวางใจเป็นนะ ความยึดมั่นถือมั่นก็เบาบางลงไปแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็เมื่อวานนี้ก็เดินดูว่า เมื่อวานนี้ให้ช่างมาดูจอ อันเก่านะ interactive ที่มันพัง ช่างก็บอกว่าซ่อมก็ไม่คุ้ม ต่างเครื่องใหม่ เครื่องใหม่ยังมาถึงเครื่องเก่าพังรอไปเครื่องนึงแล้วนะ เหลืออีกเครื่องนึงก็น่าจะ ใกล้อายุใกล้เคียงกันนะ 7-8 ปีแล้วใช้มานะก็น่าจะพังก็เลย ตัดสินใจ สั่งมาอีกเครื่องนึงนะ หาเรื่องเป็นหนี้ต่อ แต่ว่าเครื่องเล็กกว่าเดิมนะเครื่องที่เขาให้มานี่แหละนะให้มาใช้ก่อนเนี่ย นะ75 นิ้ว นะบอกเอางั้นเป็นเครื่องตัวอย่างที่เขามา เป็นตัวอย่าง สถาบันนู้นสถาบันนี้เวลา มีสถาบันไหนเขาสนใจอย่างเงี้ยนะ คงจะ เป็นตัวอย่างมาหลายที่แล้วนะก็เลยซื้อได้ในราคาที่ถูก นะก็ให้มา100,000อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะ เอางั้นขายให้100,000 เคยเป็นหนี้เพิ่มอีกมาอีก100,000แค่นั้นนะ แล้วก็เดินดูที่จะต้องสร้างห้องเรียนพระอภิธรรมใหม่ พอดูแล้วแคบมาก ถ้าคนเยอะกว่านี้เนี่ยไม่ไหวนะแล้วก็ดูเลย เดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ไอกันนี่ล็อกก๊อกแก๊กถ้าเป็นหวัดถ้าคนติดกันทั้งห้องอะดูท่า นะคิดว่าจะขยายห้องให้มันกว้างกว่านั้น เพื่อให้เหมาะสมกับการเรียนการสอน ก็เลยดูที่ห้องขยะตอนนี้ห้องเก็บขยะ กว้างขวางดีขยายไปอีกห้องหนึ่งน่าจะ รับคนได้ 40-50 คนได้นะ เดี๋ยวให้ช่างลุยละนะ อันนี้เราโยมฟัง เหมือนอาตมาไม่ค่อยได้ทำอะไรวันๆเนี่ยนะ เดินดูนู่นดูนี่เรื่อยเปื่อยนะ แต่ว่าในสมองมันก็คิดนะจะพัฒนาอะไรตรงไหน จะปรับปรุงอะไรตรงไหนเพื่อ เป้าหมายจริงๆก็คือ เพื่อที่จะเผยแผ่พระศาสนานะนั่นคือเป้าหมายหลักนะเพื่อให้คนเข้าใจธรรมะ แล้วพอเห็น ความเจริญของการเรียนการสอนพระธรรมนะก็มีความรู้สึกยินดีพอใจ ว่ามันน่าจะพัฒนาต่อได้คงไม่หยุดอยู่แค่นี้ นะ ก็เลยคิดว่าจะต้องขยายห้องเรียน ต่อให้โยมไม่บอกอาตมาอาตมาก็ดูอยู่นี่แหละนะ อะไรควรอะไรไม่ควรเงี้ยนะ บอกก็ดีนะแต่ว่า อย่าบอกรับไรซ้ำซากมากนักนะรู้อยู่แล้วว่าอะไรควรจะทำอะไรไม่ควรทำนะช่วงนี้ก็เป็นช่วง ที่จะต้องทำก็คือขยายห้องเรียน นะให้มันกว้างขวางมากขึ้นนะ แล้วก็สั่งจอมาให้แล้วสำหรับห้องเรียนพระอภิธรรมนะจะได้ทำงานได้สะดวกมากขึ้น นะอีกจอหนึ่งก็จะที่สั่งไป85นิ้วในที่โยมบริจาคมาแล้วนี่นะก็จะเอาไว้ที่ ศาลา ปฏิบัติธรรมนะเพราะว่าจำนวนคนจะเยอะกว่า จอควรจะต้องใหญ่กว่านะเวลาบรรยายคนจะได้มองเห็นได้ง่าย ส่วนในห้องเรียนนี่ไม่ได้อยู่ในระยะไกล นะจอเล็กกว่า10นิ้วเนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไรนะ อันนี้ก็เล่าให้โยมฟัง นะ ไอ้ที่ทำทั้งหมดนี่ก็ไม่ใช่เพื่ออะไรทั้งนั้นแหละนะ ไม่ใช่เพื่อ ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ใช่เพื่ออะไรทั้งนั้นเพราะที่จริงเขาเอาให้อยู่แล้วนะถ้าเราทำดีจริงเนี่ยนะ มันก็มาเองนั่นแหละผลแห่งบุญ นะขอให้เราทำดีจริงๆแค่นั้นแหละไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตนเนี่ยนะ ถ้าเพื่อประโยชน์แก่พระศาสนานะ บอกแล้วว่าถ้าเราไม่ หักหลังพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าไม่ทิ้งเราหรอกนะขอให้เราลงมือทำงานเพื่อพระศาสนาอย่างจริงจังแค่นั้นแหละ นะ แต่คำนึงถึงแต่ประโยชน์ส่วนตนเนี่ยอาตมาคงยังมีรถหรูๆเหมือนกับวัดอื่นที่เขามีกันนะ ที่ไม่เคยคิดจะมี นะ แต่จะซื้อมันซื้อได้ตั้งนานแล้วนะ แต่ไม่อยากซื้อไม่รู้จะมีเพื่ออะไร ที่จริงก็มีโยมภาวนาไว้นะจะใช้รถก็บอกโยมนะ มีคนขับให้ค่าน้ำมันให้พร้อมเนี่ยนะแม่ตาเนี่ยนะภาวนาไว้ ใช้อยู่ครั้งเดียวเท่าที่จำได้นะตอนไปรับ นะพัดเนี่ยนะหลังจากนั้นก็ไม่เคยได้ คิดจะใช้อีกเพราะอะไรเพราะว่า ไม่มีธุระอะไรจะไปไหนนะถ้าใครจะมีธุระอะไรก็หารถมารับไปแค่นั้นแหละ หรือถ้าอยากจะไปอะไรในเมืองนิดๆหน่อยๆก็ เรียกโยมประชุมทายกมั่งนะหรือใครโผล่หน้ามาก็ใช้คนแหละ นะจะซื้อมาเพื่ออะไรนะ ถ้าจะใช้แค่นี้นะเรียกแท็กซี่ก็ได้ เพราะอะไรที่เป็นประโยชน์ส่วนตนให้มันน้อยลงแค่นั้นเองอะไรที่เป็นประโยชน์ส่วนรวมนะให้มันขยาย มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะไม่ใช่เพื่อวัดวังหินนะเพื่อพระศาสนาโดยรวม ที่จริงเรื่องนี้เคยคุยกับอดีตเจ้าวาดนะ พระครูพิมลพัฒนาสุนทร นะตอนที่มาอยู่ใหม่ๆว่าที่ผมมาอยู่ที่นี่เนี่ยผมไม่ได้ทำเพื่อหลวงพี่นะ ไม่ได้ทำเพื่อวัดวังหินด้วยแต่ว่าทำเพื่อพระศาสนา เพราะถ้าพระศาสนาโดยรวมอยู่ไม่ได้แล้ววัดก็อยู่ไม่ได้พระก็อยู่ไม่ได้แค่นั้นเอง อันนี้ถ้าคนเข้าใจคำสอนพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นเนี่ย นะมันก็จะช่วยให้พระศาสนาดำรงอยู่ได้ไปชั่วลูกชั่วหลาน ที่ยังพูดมาหลายปีแล้วว่าพุทธศาสนาในเมืองไทยมันจะอยู่ได้สัก10 ปี มันจะเสื่อมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกวันนี้เราเห็นอยู่แล้วนะ ญาติโยมเสื่อมศรัทธาจากวัดมากมายตอนนี้นะ แม้จะมีพระ ที่มีความรู้มากมายในประเทศนี้นะจบปริญญาธรรมจบด็อกเตอร์ จบอภิธรรมบัณฑิตอะไรไม่รู้เยอะแยะเกลื่อนกลาดทั่วประเทศหมดนะแต่ว่าคนนับถือศาสนาน้อยลงนะแปลว่าอะไรแปลว่าการทำงานเพื่อพระศาสนามันน้อยไปแค่นั้นเอง มันไม่ทันโลกทันเหตุการณ์อาจจะทำเยอะอยู่แต่มันไม่ทันเหตุการณ์ไม่ทันโลก มันสู้ AI ไม่ได้แล้วตอนนี้อยากรู้ธรรมะอะไรกูก็พิมพ์ถาม AI ง่ายกว่านะไม่ต้องไปวัดให้เปลืองตังค์เนี่ยนะ คนรุ่นใหม่ก็คิดอย่างนั้นกันแล้วนะ ถ้าเราไม่ปรับตัวมันก็อยู่ยาก ศาสนาก็จะค่อยๆเสื่อมไปจากใจของคนนะ เราเหมือนใกล้เกลือกินด่าง เราอยู่เกิดมาในพุทธศาสนาจนคุ้นชินจนมองข้าม ส่วนที่เป็นแก่นแกนของพระศาสนาจริงๆไปนะ เห็นแต่สิ่งที่มันเป็นเปลือกที่มันหุ้มอยู่นะจนกระทั่งเข้าไปไม่ถึงแก่น หนักๆเข้าก็เบื่อหน่ายทิ้งไปแค่นั้นเอง นี่คือสิ่งที่น่าเสียดายนะไม่ใช่อะไรนะ ก็ช่วยกันอะไรที่เป็นเรื่องดีงามก็ช่วยกันนะไม่ว่า จะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะขยายออกไปจากวัดนี่แหละให้เป็นต้นแบบของที่อื่นๆช่วยกันคนละไม้คนละมือไม่ใช่เฉพาะพระนะโยมด้วย นะบางทีเห็นพระเหนื่อยโยมเหนื่อยก็เข้าใจอ่ะ โอ้ทำงานเหนื่อย นะแล้วนึกถึงพระเจ้าเสียอสงไขยแสนกัปนะ เหนื่อยกว่าพวกเราหลายล้านเท่านะ กว่าจะบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณได้นะ อีก 4-5 พรรษาที่เหลือ ก็ตะเวนเที่ยวโปรดญาติโยมสั่งสอนในบ้านไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีเงินเดือน นอนกลางดินกินกลางทรายด้วยซ้ำไปนะ ทำไมทำอยู่ได้นะ สภาพจิตต้องใหญ่ขนาดนั้นนะจะทำงานเพื่อส่วนรวมเนี่ยนะ อยากให้พวกเราเป็นอย่างนั้นไม่พอเหนื่อยหน่อยก็หนีไม่ไหวแล้วเผ่นดีกว่านะ ก็เข้าใจ สภาพจิตของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ หนีก็ไม่เป็นไรสึกก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ คนที่อยู่ก็ทำงานต่อไปแค่นั้นเองนะ